เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เรากลับขึ้นบนเรืออีกรอบหนึ่งกับคำถามที่ค้างคา กับเส้นทางสายดวงดาวซุปเปอร์สตาร์เออ เริ่มต้นร้องเพลงเนี่ยอย่างที่นุ้ยเคยบอกว่า
ค่ะ
เป็นตัวแทนของคุณแม่อ่าสานความฝัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ฝึกจากตรงไหนครับก่อน
ก็เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าพ่อแม่นุ้ยเนี่ยทำอาชีพรับจ้างกรีดยางนะคะ ก็จะได้ซึมซับ อ่า เพลงลูกทุ่งเนี่ยจากคุณแม่นะคะ เวลาไปทำงานไปกรีดยางอะไรอย่างเงี้ย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเจอสวครับ
ค่ะ สว
<laughs> สูงวัยครับเต็มลำเลยเออนั่นแหละครับ กรีดยางแล้วก็ยังไงฮะเกี่ยวกับการร้องเพลง
ค่ะ ค่ะ ก็เนื่องจากว่าแม่เป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วใช่ไหมคะก็จะร้องเพลงให้นุ้ยฟังบ่อยๆนะคะ
ครับ
แล้วเอ็มก็ค่อยๆซึมซับมา แล้วก็ชอบการร้องเพลงนะคะ เวลาไปในสวนยางเนี่ย เวลาระหว่างที่แม่กรีดยางเงี้ยค่ะ นุ้ยก็เดินตามไปแม่ก็จะสอนว่าไอ้เนี่ยร้องอย่างนี้นะลูกนะ ตรงนี้เอื้อนแบบนี้แบบนี้นี่ค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการชอบร้องเพลง
อืม ในขณะนั้นเองเนี่ยชีวิตทางบ้านถือว่าลำบากไหมฮะ
ลำบากค่ะ เพราะว่า ครอบครัวเนี่ยพ่อแม่ทำอาชีพรับจ้างกรีดยางนะคะ แล้วก็บ้านก็จะอยู่บ้านเช่านะคะ แล้วก็เวลาไปกรีดยาง อ่า พวกเราก็จะอยู่ใน ใน ใน ในขนำหรือว่ากระท่อมอะนะคะ ในสวนยางที่แม่ไปกรีดนะคะ ที่เฒ่าแก่เขาจะทำไว้ให้สำหรับ อ่า ลูกจ้างที่ไปรับจ้างกรีดได้อาศัยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะอาศัยอยู่ในนั้นนะคะก็จะอยู่ที่นั่นตั้งแต่เด็กๆนะคะ
อืม
พอเราย้ายจังหวัดจาก อ่า พื้นที่ตรงนี้ไปอีกที่หนึ่งก็ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง ไม่ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะ
อืม
เพราะแม่แม่เปลี่ยนที่กรีดยางใหม่ก็ต้องย้ายไปอยู่ที่ใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ขณะนั้นเองก็ยังฝึกร้องเพลงไปเรื่อย
ก็ยังร้องเพลงไปเรื่อยๆ ก็หมายถึงว่าเราเป็นเด็กเงี้ยได้ฟังซึมซับความเป็นลูกทุ่งมา เพราะว่าแม่ร้องให้ฟังประจำอะไรประมาณนี้ค่ะ
ๆเริ่มขึ้นเวทีครั้งแรกตอนไหนครับ
เวทีครั้งแรกเนี่ยก็ตอนอนุบาลนะคะ ตอนอนุบาลตอนนั้นประมาณ
อนุบาล
ห้าหกขวบนะคะ ตอนนั้นเข้าเรียนหนังสือแล้วแหละ ก็เป็นวันเด็ก
อ่า
นะคะ ก็ตอนวันเด็กก็ขึ้นร้องเพลง จำได้ว่าร้องเพลงตอนนั้นเรายังเด็กอยู่นะคะ ได้ฟังเพลงก็ไม่เยอะมาก แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกก็จะเป็นเพลง อ่า พี่พิมพาพรสิริ เพลงเร็วๆนะคะ ยังดังชื่อเพลงว่า
ร้องได้อยู่ไหมฮะ
อ่า ชื่อเพลงว่าน้ำตาเมียซาอุ อ่า ตอนนั้นเด็กๆเนี่ยก็คิดมาอุราช้ำหนัก
อ่าอ่า
ผัวรักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเงินไม่มาถึงเมียประมาณนี้
โอ้โหไงล่ะ แฟนคลับมีใครรู้บ้างว่าจริงๆชีวิต ของนุ้ยสุวีณาเนี่ยลำบากมากมีใครรู้บ้างมีใครรู้รายละเอียดบ้าง
ทราบป่ะคะทราบหรือเปล่า
ทราบไหม
ทราบหมดเลย
ทราบมาจากไหนครับ
ทราบมาจากพี่นุ้ยเลยแชร์ตลอด
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
คุยกันในเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กบ้างอะไรบ้างแล้วก็ได้มีโอกาสเจอน้องๆพออย่างคนนี้น้องพลอยเนี่ยเวลานุ้ยไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนก็จะตามไปจริงๆน้องเขาเป็นคนอ่า
เชียงราย
อ่าเชียงรายนะคะบ้านอยู่ทางภาคเหนือแต่พอนุ้ยเล่นคอนเสิร์ตแถวใต้สุราษฎร์บ้างอ่าชุมพรบ้างนี่ก็จะตามไปโดยมีคู่ขาอีกคนนึงก็คือน้องแอมนะคะน้องแอมนี่ก็จะเป็นเด็กสุราษฎร์นะคะก็จะไปตลอดแล้วก็แชทกันใน
ครับ
Facebook วันนี้เราก็มีน้องน้อง น้องป้อด้วยนะคะวันนี้คนนี้มาจาก
อุบลครับก็จากอุบล
อุบลราชธานีนั่งเครื่องมาแล้วก็เรา
นะ ฮะ
เหมือนแว่วข่าวมาว่ากันน้องกำลังจะตกเครื่องด้วยนะคะต้องเลื่อนไฟวันนี้ต้องต้องขอบใจน้องๆนะคะขอบน้ำใจมากนะ
อืมขอบน้ำใจเองยิ่งนะ
ขอบ
น่าจะดูขุนศึกเยอะไปหน่อยนะ
ขอบน้ำใจน้องๆมากนะคะ
เออ ไอ้อย่างอย่างน้องพลอยเนี่ยมีอะไรที่อยากจะถามพี่นุ้ยไหม
ไม่อะ
มีอะไรอยากสงสัยไหม
จริงจริง ๆ ไม่ได้สงสัยอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่กับพี่นุ้ยมาจนรู้ทุกอย่างในชีวิตแกแล้ว แต่คือว่าอยากจะรู้อยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อไหร่พี่สาวคนนี้จะมีแฟนสักที เพราะเห็นพี่สาวคนนี้โสดมานานแล้ว
นะคะ
เมื่อไหร่จะมีแฟนสักทีครับ
จริงๆนุ้ยเองเนี่ยก็คือเหมือนว่าเราทำงานเนี่ยค่ะเรื่องของของความรักเรื่องของการมีแฟนเนี่ยนุ้ยว่ามันต้องมีเวลาให้กันและกันเงี้ยค่ะแล้วถ้าว่าเรายังไม่พร้อมยังไม่อะไรก็ก็อย่าเพิ่งไปแบบว่ามีพันธะผูกพันอะไรกับใครที่ลึกซึ้งอย่างน้อยถึงแม้ว่าเราจะยังโสดไม่ไม่มีแฟนแต่ว่าก็ยังมีน้องๆอ่าคอยให้กำลังใจไม่ว่าจะนุ้ยจะเศร้าจะทุกข์อะไรเงี้ยก็มีน้องๆคอยให้กำลังใจส่งกำลังใจมาทาง
อืม
Facebook ตลอดนะคะแล้วก็ถ้าปวดเมื่อยอะไรยังไงก็นึกถึงคนนี้ได้เลยนะคะอ่า
เขาคือ
คนนี้คือน้องอิวซี่นะคะ
ฮะ
อยู่ศรีสะเกษก็เรียกว่าอีอิวอ่านะคะแต่พอเข้ากรุงเทพก็เรียกว่าอิวซี่นะคะคนนี้เป็นมือนวดฉมังเลยนะคะปวดเมื่อยตรงไหนบอกได้นะคะนวดเก่งมากนะคะแนะนำตัวหน่อยสิ
อิว อิว อืมอ่ะ สมมติถ้าถามอ่ะ อ่ะแนะนำตัวก่อนนะ
สวัสดีค่ะ น้องอิ๋วค่ะ
เออถ้าถามต้องถามน้องอิวซี่เนี่ยอยากให้พี่นุ้ยเขามีแฟนไหม
อ่า
ก็ตามปกตินะคะของ วัฏจักรของมนุษย์ก็ต้องมีอะค่ะ แต่ตอนนี้ก็ขอให้คลองสวนนี้ไปก่อนค่ะอืม
โอ้ตอบดี อืมตอบดีค่ะ
อยากให้อายุอยู่กับพวกแฟนคลับนานๆสามสิบอัพค่อยว่ากันอีกทีนึง
สี่สิบสี่สิบห้าสิบค่อยว่ากันเนาะ
อ๋อ <laughs> ตอนนั้นฉันคงหาไม่ได้แล้วแหละ <laughs> ตำน้ำแล้ว
อ่ะ ต่อจากที่เราว่ากันไว้นะเรื่องเพลงนะ
ค่ะค่ะ
ทุกคนคงงงว่าเอ๊ะแล้วจุดพลิกของชีวิตที่ทำให้
ค่ะ
ได้เข้ามาสู่การร้องร้องเพลงเนี่ย
ค่ะ
ที่คนรู้จักเนี่ยคือตรงไหน
จุดพลิกนะคะก็เริ่มมาจากการที่ นุ้ยเนี่ยตัดสินใจมาประกวดร้องเพลงที่รายการชุมทางแสงทองก่อนนะคะเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
อืม
แล้วก็ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนุ้ยเองก็ยังเรียนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัยทักษิณนะคะตอนนั้นเรียนคณะวิทยาศาสตร์เอกเคมีนะคะ
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าทางบ้านเนี่ยลำบากนิดนึงพอนุ้ยเรียนได้ประมาณเทอมหนึ่งนะคะที่บ้านก็ให้ drop ไว้ก่อนพอช่วง drop นั่นแหละค่ะความฝันที่อยากเป็นนักร้องคือมันชัดเจนขึ้นว่า
อืม
ถ้าเรายังเรียนต่อเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องขลุกขระเหมือนเดิมเพราะพี่น้องห้าคนอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็ต้องขลุกขระอีกเหมือนเดิมยังไงจะทำยังไงดีแล้วก็นั่งเพ้อฝันตามจินตนาการเด็กๆนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดเราได้เป็นนักร้องตามความฝันเนี่ย ถ้าเราได้เป็นนักร้องดังจริงๆเนี่ยเราคงมีเงินมากที่จะมา ซื้อที่ทำกินให้พ่อแม่ซื้อบ้านสร้างบ้านให้ให้ครอบครัวเราได้อยู่เงี้ยแต่ถ้าเราเรียนจบไปเนี่ยเงินเดือนเราก็ประมาณสักหลักหมื่นอะไรประมาณนี้เราคิดว่าอุ้ยเมื่อไหร่เราจะมีบ้านให้พ่ออย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจว่า
อืม
งั้นเราเป็นนักร้องดีกว่าก็เลยลาออกจากมหาวิทยาลัยเลยค่ะเพราะละ
อืม แสดงว่าตอนนั้นความฝันมันควบคู่กันระหว่างการอยากเป็นนักร้องอยู่แล้วหนึ่งสองกับเงินที่เราอยากจะได้เพื่อมาเลี้ยงพ่อแม่และครอบครัว
กัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนแรกนุ้ยเองก็ตั้งใจมุ่งมั่นในเรื่องของการเรียนมากเพราะว่าก็คือเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้และคิดว่าเราต้องทำได้แน่นอนอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมันสะดุดตรงที่ต้องหยุดเรียนนะคะเหมือนความความรู้สึกแฝงที่เราอยากเป็นนักร้องมันชัดเจนขึ้นก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราตามล่าความฝันของเราดีกว่าประมาณเนี้ยก็เลยลาออกจากมหาวิทยาลัยแล้วก็นั่งรถทัวร์มาเข้ากรุงเทพก็เริ่มรู้จักใครที่เกี่ยวกับวงการเนี่ยก็เข้าไปหาเขาอะไรประมาณนี้ค่ะก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยประมาณสี่ปีนะคะซึ่งในขณะสี่ปีเนี้ยเพื่อนๆเรียนจบมาแล้ว
อืม ครับ อืม สี่ปี ครับ
นะคะแต่เรายังไม่ได้อะไรเลยตอนนั้นน่ะก็เลยตั้งใจไว้ว่าถ้าอายุเกินยี่สิบห้าถึงยี่สิบห้ายังไม่ได้เป็นนักร้องเนี่ยก็จะกลับบ้านแล้วต้องต้องไปหาวิชาชีพอะไรทำสักอย่างแต่
ครับ อืม อือฮึ
ในทุกวันในขณะสี่ปีนั้นคือแบบร้องไห้ทุกวันว่าเมื่อไหร่เราจะได้เป็นนักร้องอย่างเงี้ยเราจะถอยหลังกลับไปมันมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันต้องเดินหน้าอย่างเดียวเพราะว่าเรามาเนี่ยหลายๆคนแถวบ้านอย่างชาวบงชาวบ้านเขาต้องว่าเราแบบ
ทำไมครับ โอ้โหมัน
ฝันลมๆแล้งๆอะไรประมาณนี้ค่ะคือยอมลาออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะมามาเป็นนักร้องเราไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางเราจะได้หรือเปล่าแต่ก็ยอมมาอะไรเงี้ยก็เลยยังไงต้องไปให้ถึง
แล้ว วันที่มาถึงว่าเราได้เป็นนักร้องแล้วคือวันไหน
ก็คือเมื่อปีห้าสิบนะคะประมาณปีห้าสิบเนี่ยนุ้ยเอง ได้มาเจอกับอาจารย์ปานประกาศิตโปรดิวเซอร์นะคะซึ่งนั่งอยู่ฝั่งโน้นนะคะที่ใส่แว่นนะคะอ่านั่นคือคืออาจารย์ปานประกาศิตนะคะได้มาเจอท่านเมื่อปีห้าสิบพอท่านท่านได้เห็นบุคลิกได้ฟังเสียงปุ๊บก็แต่งเพลงให้นุ้ยเลยชื่อเพลงว่าปากหนักแต่รักจริงนะคะแล้วทำเป็น
ครับ
demo ไปส่งที่ค่ายวังทองมิวสิกนะคะวังทองมิวสิกก็รับแล้วก็โปรโมทแต่ในช่วงนั้นเนี่ยเนื่องจากค่ายใหม่นะคะการทำงานก็ยังใหม่ทุกอย่าง
ครับ
คนรู้จักเพลงแต่ว่ายังไม่รู้จักนุ้ย
อืม
อ่าแล้วหลังจากนั้นปุ๊บทางค่ายเขาไปปิดตัวลงไปอาจารย์ปานก็ทำเพลงใหม่ขึ้นมาให้นุ้ยก็เป็น มาทีหลังหวังแต่งนุ้ยสั่งแฟนแล้วก็บัณฑิตกรีดยางแล้วทำ demo มาส่งให้กับพี่เนนนะคุณสุภชัยนิลวรรณที่อาร์สยาม
ครับ
ส่งปุ๊บพี่เนนก็รับเลยแล้วก็เซ็นสัญญาเลยนะปีห้าหนึ่งอะค่ะ
อืม อืม